พระบรมราโชวาท พระราชทานเพื่อเชิญไปอ่าน ในโอกาสที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และบรรดาพุทธในเครือราชอาณาจักร จะได้มีการประชุมสมาคมพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักรครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ หอประชุมวัดโสธร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บทความความว่า พระพุทธศาสนามีคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรม และเป็นไปตามเหตุผล ดังนั้นผู้มีปัญหา และหรือผู้มีปัญญาตรึกตรองจึงเห็นจริง และมีศรัทธาเกิดขึ้นอย่างมั่นคง การส่งเสริมเผยแพร่พระศาสนา กล่าวได้ว่าควรเน้นที่การสร้างศรัทธาเป็นข้อสำคัญ ศรัทธาความเชื่อนั้นกล่าวได้ว่ามีสองอย่างได้แก่ ศรัทธาที่มีผู้อื่นชักนำกับศรัทธาที่เกิดขึ้นในตนเอง ศรัทธาอย่างไหนก็ตามอาจได้ผลได้ทั้งทางดีและทางเสื่อม ขึ้นอยู่กับวิธีที่สร้างขึ้น อย่าสักว่าเชื่อ ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้ว ก็ไม่ได้ประโยชน์จากศรัทธานั้น อาจเกิดโทษก็ได้ จำเป็นต้องใช้ปัญญาความรู้เหตุผล พิจารณาวิเคราะห์ให้เห็นถ่องแท้ก่อน ว่าเรื่องใดสิ่งใดมาจากความคิดที่ดี หรือจากความคิดที่ชั่ว และปลูกศรัทธาลงในส่วนที่เกิดจากความคิดที่ดี จึงจะได้ประโยชน์เต็มเปี่ยม ผู้ที่จะเผยแพร่พุทธธรรม ควรอย่างยิ่งที่จะถือภาระเบื้องต้น ในการชี้แจงให้ผู้เห็นโทษของต่างๆโดยชัดเจน จึงจะสามารถสร้างศรัทธาที่ถูกต้องเกิดขึ้นได้ และสามารถดำรงพระศาสนา และส่งเสริมจริยธรรมได้เป็นผลสำเร็จ ขอบคุณครับ